ช่อง สาม จัดให้ รวมนักแสดงสุดฮอตมอบความสุขหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งสิ้นสุดการรอคอย แจกปฏิทินปี หกสิบแปด ช่อง สาม จัดใหญ่ แจกจริง ปฏิทินพร้อมลายเซ็นนักแสดงขวัญใจคนไทย ในทีม New Energy หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งส่งมอบพลังบวกเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอบแทนน้ำใจคืนกำไรให้แฟนๆทั่วประเทศ โดยยกขบวนชวนเหล่าดารานักแสดงสุดฮอต สุดปัง กว่า ห้าสิบ ชีวิตทยอยเซ็นลายเซ็นบนปฏิทินถึง ห้า วัน เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ช่อง สาม อาคารมาลีนนท์พระราม สี่ ส่วนวันเสาร์ที่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจอกันที่บิ๊กซีเพลสรัชดาภิเษกและวันอาทิตย์ที่ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าบางใหญ่ดำเนินรายการโดยสี่พิธีกรดัง ป๊อปปี้รัชพงษ์ เจินนิชชาพันธ์ ยูโดทันทัศน์และสายฝนชีช้าง สลับคิวมาช่วยกันสร้างสีสัน ผู้รับบัตรคิวที่ หนึ่งถึงห้าร้อย ได้รับปฏิทินพร้อมลายเซ็นนักแสดง ส่วนบัตรคิวที่ ห้าร้อยหนึ่งถึงแปดร้อย ได้รับปฏิทินอย่างเดียวเริ่มแจกบัตรคิวเวลา สิบสี่ นาฬิกา ณ ลานด้านข้างอาคารมาลีนนท์ช่อง สาม เริ่มต้น สาม วันแรกที่ช่อง สาม พระราม สี่ วันอังคารที่วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เปิดฤกษ์ประเดิมเซ็นปฏิทินด้วย สาม คู่รักคู่หวานแห่งวงการบันเทิง ณเดชน์ ยาย่า หมากปรินคิมเบอร์ลี่ เจมมาและพายรินลดาตามมาด้วยริววชิรวิทย์มีนพีรวิทย์ อูกิตติพล และอแมนด้าออบดำ วันพุธที่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.นำมาโดย มาริโอ เมาเรอร์ เด่นคุณงามเนตร กระทิงขุนนรงค์ มาสุจันยางดีกุล ไอพานุวัฒน์ จูเนียร์กาดบัณฑิต ฟลุก พงศพัฒน์ มีนนิชคุณ เชษไมรอน และแก๊งสาวๆตัวแม่ แต๋วณฐพร จีน่ายีน่า อุ้มอิสยา ติตะชยานิต วันพฤหัสบดีที่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.พบกับ นายณภัทร อาเล็กธีรเดช กลัฟคณาวุฒิ ก้าวนพเก้า โบเมลดา น้ำฟ้าธัญพัฒน์ พีพีปุณปรีดี และแบมสราลี ตามมาด้วยสองนางเอกสุดฮอตหลิงหลิง คองและออมกรณพัฒน์ สำหรับบิ๊กซีทั้งสองสาขาวันเสาร์ที่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บิ๊กซีเพลสรัชดาภิเษก เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ยกทีมนักแสดงชุดใหญ่ชุดปัง นำโดย เบลล่ารานี เกรทวรินทร์ พลนวัฒน์ ไมกี้ปณิธาน กองทัพพี จ๊อบทัชพล ตามมาด้วยแพทแพทริเซีย น้ำตาลพิจักขณา พรีมรณิดา มิ้นท์รันรวีและยดานรินยาวันอาทิตย์ที่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าบางใหญ่ เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.พบกับขบวนนัก แสดงช่องสามรุ่นพี่รุ่นน้องอย่างเจมส์จิรายุ เพื่อนคณิน เต้ยพงศกร ตีธนพล เซนสุภพงศ์ เก๋ไก่ณัฐิชาและเดนิสเจลิวชา ช่วยกันปิดท้ายขบวนผู้ที่ไม่สะดวกมารับปฏิทินปีใหม่ หกสิบแปด สามารถติดตามการแจกปฏิทินช่อง สาม ทางรายการต่างๆ และช่องทางออนไลน์ ซี เอช สาม Thailand หรือแอปพลิเคชัน สาม plus และเปิดช่องทางพิเศษให้ดาวน์โหลดปฏิทินออนไลน์ได้ทางแอปพลิเคชัน สาม plus ตั้งแต่วันพุธที่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป